ปวดคอเรื้อรังชาอ่อนแรงเดินลำบากปัสสาวะลำบากท้องผูกบ่อยๆกลั้นปัสสาวะไม่ได้กลุ่มนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหาของการเสื่อมของกระดูกสันหลังได้ สวัสดีครับผมนายแพทย์ปริญญาบุญยสนธิกุลครับเป็นประสาทศัลยแพทย์ประจำศูนย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลนครธนครับ วันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนคอด้วยกล้อง Microscope หรือกล้องจุลทรรศน์ครับ กระดูกสันหลังที่อยู่บริเวณคอของเราครับซึ่งในคนทั่วไปจะมีอยู่7ข้อนับตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงกระดูกสันหลังส่วนหน้าอกตรงนี้จะทำหน้าที่ในการก้มเงยหมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะมีแกนในการหมุนรอบได้ประมาณสัก 3-4 แกนซึ่งทำให้ใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวศีรษะรองรับน้ำหนักของศีรษะ ครับ คือตรงกระดูกสันหลังส่วนคอเนี่ยเป็นที่อยู่ของเส้นประสาทไขสันหลังซึ่งมันจะไปเลี้ยงแขนสองข้างแล้วถัดจากเส้นประสาทไขสันหลังส่วนคอลงไปก็จะลงไปเลี้ยงขาด้านล่างถ้ามันมีการกดทับของเส้นประสาทก็จะมีอาการได้ตั้งแต่การปวดแขนปวดคอร้าวลงแขนสองข้างมีอาการอ่อนแรงมีอาการชาถ้าเป็นเยอะกดเส้นประสาทไขสันหลังที่ลงไปเลี้ยงขาก็จะเริ่มมีอาการที่ขาได้ อาจจะมีชาตั้งแต่ลำตัวลงไปจนถึงขา หรือมีอาการเดินลำบากเดินเกร็งอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติได้แก่พวกของทางเดินปัสสาวะทางเดินอาหารปัสสาวะลำบากมีอาการท้องผูกบ่อยๆกลั้นปัสสาวะไม่ได้พบได้ในอายุค่อนข้างสัก 20-30 ปีขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีอาการได้แล้วแต่ถ้าจะพบบ่อยในกลุ่มอายุ 40 ปีขึ้นไปสาเหตุของกระดูกสันหลังส่วนคอกดทับเส้นประสาทเนี่ยก็แบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ 2-3 กลุ่มเนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เกิดจากอุบัติเหตุอาจจะมีการล้มการกระแทกอุบัติเหตุจราจรเล่นกีฬากลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้งานมานานๆอย่างเช่นกลุ่มที่ยกของหนักแบกของพนักงานทั่วไปที่ทำงานออฟฟิศแล้วต้องก้มคอตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องของความเสื่อมของร่างกายที่เป็นไปตามวัย คือการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนคอนี่ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้กล้องจุลทรรศน์เป็นตัวช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดแบบนี้จะใช้แผลเล็กไม่จำเป็นต้องเปิดแผลใหญ่ซึ่งแผลเนี่ยจะอยู่ที่คอด้านหน้าไม่เกิน4 เซนหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยจะช่วยให้การฟื้นตัวของคนไข้เนี่ยฟื้นตัวได้ดีได้เร็วหลังผ่าตัดก็สามารถลุกได้ทันทีอาจจะมีอาการเจ็บแผลกลืนน้ำลายลำบากอยู่ประมาณ1วันถึง2วันหลังจากนั้นก็จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ ครับ ในส่วนของการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนคอเนี่ยโดยตัวของการผ่าตัดเลยก็คือการไปเอาหมอนรองกระดูกสันหลังที่กดทับเส้นประสาทอยู่เนี่ยเอาออกหลังจากที่เอาหมอนรองกระดูกออกแล้วเนี่ยก็จะเหลือ ตัวของกระดูกลอยๆอยู่ 2 อัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวเข้าไปแทนตัวของกระดูกสันหลัง 2 ข้อนี้ ในปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ คือการเชื่อมกระดูก 2 ข้อนี้ด้วยกระดูกเทียม หรือการใช้หมอนรองกระดูกสันหลังเทียม ซึ่งทั้ง2อย่างเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ในส่วนของการเชื่อมกระดูกสันหลังส่วนคอทั้ง2ข้อด้วยกระดูกเทียมเนี่ยก็ทำให้ข้อทั้ง2ข้อเนี่ยติดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาในข้อนี้เนี่ยก็จะแทบจะเรียกว่าไม่มีเลยในอนาคต เพียงแต่ข้อเสียของการผ่าตัดแบบนี้ก็คือในข้อกระดูกที่อยู่เหนือขึ้นไปและต่ำลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการเสื่อมได้เพิ่มขึ้นในอนาคต เพราะว่าจะต้องรับน้ำหนักการเคลื่อนไหวรับแรงแทนข้อกระดูกที่เราเชื่อมติดกันเข้าไป แต่ถ้าในส่วนของกรณีที่เราใช้หมอนรองกระดูกสันหลังเทียม อันนี้ก็จะทำให้มีความยืดหยุ่นของหมอนรองกระดูกสันหลังข้อนี้เนี่ยใกล้เคียงกับหมอนรองกระดูกสันหลังอันเดิม เพียงแต่การใช้หมอนรองกระดูกสันหลังเทียมเนี่ยก็จะยังอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาในอนาคต เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมกระดูกทั้งหมดเข้าติดกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีโอกาสเกิดปัญหาอย่างเช่นการเสื่อมการเลื่อนของตัวหมอนรองกระดูกเทียมในอนาคตได้ครับ ในการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องมีการงดน้ำงดอาหาร เพราะว่าในการผ่าตัดเนี่ยเป็นการผ่าตัดด้วยการวางยาสลบ การงดน้ำงดอาหารก่อนผ่าตัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมง ในกระบวนการของการผ่าตัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงต่อ 1 ข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วทั้งหมดกระบวนการที่อยู่ในห้องผ่าตัดอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะมาอยู่ที่ห้องพักฟื้น การดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัดแล้วประมาณ 1-2 วัน ถ้าแผลดีเรียบร้อยดีก็สามารถกลับบ้านได้ แล้วก็ตัวเรื่องของแผลเนี่ยจะอยู่บริเวณคอด้านหน้า ซึ่งมักจะกลืนไปกับรอยพับของคออยู่แล้ว อาจจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแลหลังผ่าตัดก็ค่อนข้างง่าย เพราะว่าแผลเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่ต้องเปิดทำแผลเลย ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหลังผ่าตัดเนี่ยต้องมีการจำกัดกิจกรรมอยู่ในช่วงประมาณ 6 สัปดาห์ถึง 12 สัปดาห์แรก หลังจากที่กระดูกสันหลังส่วนคอเชื่อมกันได้ดีแล้วถึงจะใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ แต่ไม่ได้ถึงขั้นจำกัดกิจกรรมแบบห้ามขยับ หรือต้องใส่ปลอกคอตลอดเวลา ส่วนใหญ่เราก็ให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เพียงแต่หลีกเลี่ยงการปะทะหนักๆหรือหลีกเลี่ยงการนั่งนานๆ เดินทางไกลพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้ป่วยที่มีอาการปวดคอเรื้อรังชาอ่อนแรงเดินลำบากกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหาของการเสื่อมของกระดูกสันหลังได้ มีโอกาสที่จะเกิดกระดูกสันหลังส่วนคอทับเส้นประสาทได้ ควรจะเข้ามาทำการตรวจวินิจฉัยเพื่อให้ได้การวินิจฉัยโรคที่แน่นอน แล้วก็ทำการรักษาให้ตรงจุด กระบวนการรักษาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้ยากับทำกายภาพบำบัดแค่เพียงส่วนน้อยประมาณสัก 10% ที่จะต้องเพิ่มไปจนถึงการผ่าตัด ในกระบวนการรักษาปัจจุบันการผ่าตัดก็เป็นการผ่าตัดที่ฟื้นตัวเร็วแผลเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคนี้ไม่ใช่กลุ่มโรคที่น่ากลัว สามารถทำการรักษาให้หายขาดได้ครับ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ